เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะงานช่างจะเป็นเรื่องง่ายครับคุณจะไขจะขันจะเจาะนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆสะดวกสบายไม่ต้องออกแรงเลยครับกับสว่านไร้สาย SAKARI เอ สามหกศูนย์ นั่นเองครับ
ถูกใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านค่ะ ขนาดกระทัดรัดใช้งานก็ง่ายไม่เปลืองแรง ตัวช่วยติดบ้านที่จำเป็นต้องมี ไม่ต้องจ้างช่างทำเองได้เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ
ครับครบทุกฟังก์ชันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับคุณจะไขน็อตสกรูประกอบของหรือว่าเจาะวัสดุต่างๆก็สามารถทำได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเขายังสามารถปรับแรงบิดการเจาะได้ถึงหกระดับเลยทีเดียวความเร็วรอบอยู่ที่สองร้อยต่อนาทีครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่
โอ้
สามจุดห้า นิวตันต่อเมตร
และที่มินชอบมากๆนะคะ
อืม
น้ำหนักเบาแบตอึดขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ คือชาร์จทีเดียวใช้งานได้ยาวๆต่อเนื่อง สี่สิบ นาทีเลย
โอ้โห และที่สำคัญครับคือต้องบอกว่าด้ามจับของเขาเป็นแบบ soft grip ครับคือการลื่นจับถนัดมือมากๆเลยทีเดียวปรับได้สองแบบครับทั้งแบบ เก้าสิบ องศาและก็แบบตรงนั่นเองครับและเขามาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างขณะใช้งานได้อีกด้วย
แล้ววันนี้ยังมากับโปรโมชั่นที่ไม่เคยจัดมาก่อนคุณผู้ชมค่ะกับชุดสว่านไร้สายจาก SAKARI นะคะ ของหลักคุณจะได้ไปก่อน เซตนี้เป็นตัวไร้สายนะคะ ความเร็วรอบ สองร้อย รอบต่อวินาทีนะคุณผู้ชมค่ะ มูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาท ยังไม่พอยังมีของแถมให้ด้วย เป็นเซตสว่านกระแทกค่ะ ให้ไปเลย หนึ่ง ตัวนะ ยังมาพร้อมของแถมด้วยไม่ว่าจะเป็นชุดต่อหัวเลื่อยนะคะ ชุดดอกสว่าน สิบสาม ชิ้นก็มีให้ สายอ่อนไขควงก็มีให้ แล้วยังมีชุดเก็บฝุ่นให้ด้วย ทั้งหมดนี้รวมกันต้องจ่ายจริงราคา ห้าพัน กว่าบาทนะ แต่วันนี้พิเศษรีบกดโทรด่วนเลยค่ะ จ่ายแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับอยู่กับแชมป์แล้วก็พี่มิ้นนั่นเองนะครับที่
สวัสดีค่ะ ค่ะ
MV Mall ของเราแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเจาะการไขการอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเกี่ยวกับงานช่างทั้งหมด
โอ้ ค่ะ
เวลาที่เราเนี่ยจะเจาะกำแพงสักทีนึงหรือว่าจะทำอะไรที่บ้านสักทีนึงเนี่ยปัญหาหลักๆก็คือว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็ต้องรอคุณสามี
อืม อ่ะ โอ้
ให้กลับมาที่บ้านก่อนนะครับหรือว่าบางคนนะครับก็ต้องแบบฮะอ่าหรือว่าบางคนนี่ไงนี่ไงงานเจาะแบบนี้เลยนะฮะคืองานเจาะคุณผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเวลาจะเจาะแค่แบบแขวนนาฬิกา
อ่ะ อืม ค่ะ เออ
หรือว่าจักรยานแบบนี้เนี่ยงานซ่อมนะคุณผู้ชมนะบางทีถ้าสมมติเกิดว่าเราไม่มีอุปกรณ์ติดบ้านเอาไว้ปัญหาก็คือเราต้องไปให้ที่ร้านเป็นคนทำ
ถูกต้องต้อง
เสียค่าใช้จ่ายแพงมากพี่มิ้นแต่ละทีนึงเนาะ
ใช่ แล้วถ้าเกิดมีสามีก็แล้วไปรอสามีมายังพอได้ แล้วคนโสดอย่างฉันจะทำยังไงล่ะ
อ่ะ
เธอก็ไขควงไงแล้วพอไขควงเหนื่อยค่ะวุ่นวาย
ครับ อ่ะ
แล้วบางทีทำเล็บมาสวยๆอะ
อ่ะ
มือเมอพังหมดเลยแล้วเวลาตอกทีเธอมันเสี่ยงอุบัติเหตุนะ
โอ้ จริง
เสี่ยงอุบัติเหตุตอกทีนึง อุ้ยไปนอนโรงพยาบาลอยู่หลายวันเลย เกิดอุบัติเหตุค่ะแล้วมันก็ใช้งานยาก
ครับ อืม
เสียเวลา
อืม
เปลืองแรง ฉะนั้นวันนี้ มิ้นท์กับพี่แชมป์ก็เลยเอาตัวช่วยมาฝากคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านนี่ตัวแค่นี้
ครับ โอ้โหครับ ครับ
จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ น้องเขาเท่มากนี่แหละพระเอกในดวงใจ เพราะว่างานเจาะงานไขงานขันงาน ดี ไอ วาย ต่อเติมซ่อมแซม
อ่ะ
รับจบได้ที่น้องคนนี้เลย เห็นเล็กแบบนี้แรงนะคะเอ
ครับ โอ้โห
อ เราเท่มากด้วยคุณผู้ชมนี่คือสว่านไร้สาย SAKARI ดีไซน์สวยมาก
ครับ
คุณผู้หญิงลืมไปเลย
อืม
สว่านเก่าๆ ใหญ่ๆ หนักๆหมดไปค่ะ
อืม
ตัวนี้คือเบา
ครับ
ใช้งานง่ายเป็นแบบไร้สายแล้วก็ใช้งานไม่ยากด้วยนะคะตัวนี้พกไปไหนก็สะดวกชาร์จแบตทิ้งเอาไว้
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ
สามถึงห้า ชั่วโมงสามารถใช้ได้ต่อเนื่องคือ
ครับ
สี่สิบ นาที แล้วได้ทุกพื้นผิวเลยอืม
โอ้โห เจ๋งมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญคืออย่างที่บอกเอาไว้ครับว่ากำลังรอบของเขานี่คือ สองร้อย รอบต่อนาทีเลยทีเดียวนะฮะ แรงบิดของเขามีสามารถปรับได้ถึง หก ระดับด้วยกัน นี่คุณจะเจาะผนังแบบในรูปก็ได้ นี่ไง น้ำหนักเบาครับ สามารถใช้งานได้ง่าย ๆ เจาะเสร็จปุ๊บ แขวนนาฬิกาได้เลย หรือว่าบางคนนะ ถ้าสมมติเกิดว่าต้องการซ่อมจักรยาน
อ่า
เราก็สามารถใช้สว่านที่เขามีไปให้ในเซตนี่แหละ
อืม อืม
เรียกได้ว่ามีครบทุกหัวนะฮะสะดวกสบายพกพาง่ายนะฮะ
ค่ะ
จะซ่อมจะอะไรได้หมดไม่ต้องเรียกช่างอีกต่อไปแล้ว
ใช่ จะทำเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
เลิกงานกลับมา เอ้ย อันนั้นมันหลวม อันนี้มันหลุดอย่างเงี้ย ก็สามารถทำเองได้ดูสิคะ
ครับ
ถูกใจคุณผู้หญิงมากๆ แล้วมันไม่น่ากลัวมันไม่หนัก
ครับ อ่า
มันไม่สั่น เวลาใช้งานมันไม่ร้อนมือด้วยนะคะ
ครับ อ่า
ถึงบอกว่าวันนี้อยากให้มีติดบ้านไว้ รีบโทรกันเข้ามานะ เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ